สวัสดีพี่น้อง วันนี้สิพามาเบิ่งดอกกล้วยไม้เด้อพี่น้อง ดอกกล้วยไม้อยู่บ้านจ้ะ ดอกกล้วยไม้อยู่บ้านปลูกเอง เลี้ยงเอง แต่ต้นกำเนิดมาจากลาน หมูสื่อของคนวันเกิดให้เดือนสิงหาพี่น้อง อันนี้ออกรอบสองมาเบิ่งดีใจหลาย แดดส่องเพิ่นมักแดดเด้อพี่น้อง ตอนเอามา มีห้ามีสี่มีสี่สี่ช่อนี่กำลังสิออก อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าพี่น้อง หาช่อยังยังงามเลย มันเป็นดอกกล้วยไม้อ่ะตระกูลอ่ะ กล้วยไม้ มันมันคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะกล้วยไม้มันสิมีหลายสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์นี่เป็นกล้วยไม้เอ่อ กล้วยไม้สกุลมันชื่อว่าสกุลคาตาเซตัมเนาะ สิปลูกใส่ดินพี่น้องกล้วยไม้ชนิดนี้นี่เบิ่งในกระถาง มีดินบ่คืออะไรพันธุ์ที่ว่าหมู่ หมู่หนึ่งใส่กาบมะพร้าวเนาะอันนี้ดินเลยนี่บัดนี้ เพิ่นมักมักพี่น้องกล้วยไม้ชนิดนี้ มักอีหยังติ มักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ข่อยเฮ็ดไว้ นำเลยพี่น้องนำเลยหดเลย มักหลาย มักหลายถือคิงอ่ะบ่ต้องซื้อปุ๋ยกล้วยไม้ยากถือคิงก็เลยงามบักใหญ่ เป็นกล้วยไม้ของขวัญวันเกิด หมู่ซื้อให้ ดีใจหลายเลยมามารีวิวพี่น้องเบิ่งแต่ว่าเพิ่นมักแสงแดดเด้แต่ก่อนเอาไว้ข้างนอกพี่น้องบัดนี้หนาวมากก็เลยเอาไว้ข้างใน มารีวิวให้ดูเฮียนคนเด้อพี่น้องว่าเป็นป่าอเมซอนนี่เพราะว่าหนาวแล้วอยู่ข้างนอกบ่ได้ อยู่ข้างนอกบ่ได้จ้าก็เลยขนเข้ามาในเฮียน เดี๋ยวสิรีวิวหลายๆตัวในเบิ่งมุมนี้ <laughs> บ่ได้ออกไปไสสิรีวิวต้นไม้หมู่เจ้าเบิ่ง จะฟ้าวเปิดปะฟ้าวอิ่มกันเด้อพี่น้อง เลี้ยงไว้เอ่อปลูกในเฮียนก็สวยดีเด้อพี่น้อง ได้อากาศบริสุทธิ์ในเฮียนพร้อม เบิ่งสิซูมให้เบิ่งไกลๆนี่ช่อหนึ่ง นี่เบิ่งความงามไกลๆเด้อพี่น้อง เพิ่นสิออกเป็นสีเหลืองเด้สีเหลืองที่ว่าเบิ่งสดๆอันนี้แดดส่อง พอดีแดดส่องข่อยเลยว่าเออได้บรรยากาศแดดพอดีก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องให้เอามาให้สะออนน้ำนะจ๊ะ เอามาให้สะออนดอกกล้วยไม้น้ำดีใจดีใจมันมันออกมาใหม่ อ่าข่อยเคยเลี้ยง เคยเลี้ยงเต็มเฮียนเลยกล้วยไม้งามงามพี่น้อง ข่อยสิเป็นคนมักที่ปลูกกล้วยไม้ที่สุดเลยเพราะว่าดอกกล้วยไม้มันสิอยู่ได้โดน นี่ประมาณสามเดือนก็บ่โลนพี่น้องเป็นดอกที่ทนที่สุดเลยคือกล้วยไม้ ถ้าเฮาใส่ใจมันมันก็สิงามแบบนี้แหละพี่น้องพูดแล้ว <laughs> ยองเจ้าของ นี่ <laughs> พี่น้อง ถ้าใส่ใจนะ ใส่ใจได้แต่มอง <laughs> ใส่มองได้ทั้งป่า <laughs> เอามาปิ่งมาออมเนาะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เห็นความงามบ่ได้อดบ่ได้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง ก็ขอบคุณนั่นเจ๊ใหญ่เจ้าของเอ่อของขวัญเด้อจ้าเด้ออันบ่ถ้ามันซื้อขนมให้ข่อยกินข่อยก็สิกินเบิดจนว่าแล้วก็สิบ่ทิ้งหลักฐานไว้ <laughs> เจ้าซื้อกล้วยไม้ให้ข่อยมาเที่ยวหดเที่ยวแยง <laughs> สรุปข่อยมีเวียก แต่ว่าข่อยได้แยงความงามอีกรอบสองงามกว่าร้านที่เขาเอามาเนาะพี่เนาะ งามกว่าร้านที่ เขาเจ้าเอามาที่แรกอีกต่างหากนะอืมดีใจดีใจ ดีใจ merci beaucoup ขอบคุณหลายๆโอเคเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกพามาพอได้เว้าใส่กล่อง <laughs> เอากล้วยมามาให้เบิ่งซูมใกล้ๆกล้วยมาให้เบิ่งก็ได้เว้าใส่กล่องเนาะข่อยบ่มีทุ่งนาไปถ่ายคือหมู่เจ้า <laughs> ก็ถ่ายกล้วยไม้อยู่เรือนนี่แหละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งกัน อย่าอย่าลืมถ้าปลูกก็ต้องไปไว้อยู่หม่องมีแสงแดดมีหน้าต่างเนาะพี่น้องอันนี้อยู่หน้าต่างเลย อัน หกตึงๆอยู่นี่เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อละต้น <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ่หลายใหญ่ห่างสิยาวสวยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมไกลๆสวยความสวยสวยนี่ <laughs> แดดส่องมันสิออกเป็นสีขาวนะปกติเป็นสีเหลือง